แบตเตอรี่ความร้อนจากโลก แหล่งพลังงานที่ซ่อนอยู่ใต้เท้าของเรานี่เองครับ ทุกๆวันเลยนะครับ เมืองใหญ่ ๆ ตึกสูงๆ แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ต่างก็ปล่อยความร้อนออกมาสู่ชั้นบรรยากาศแบบมหาศาลเลย ซึ่งนี่แหละครับ คือหนึ่งในแหล่งพลังงานที่ถูกทิ้งไปแบบน่าเสียดายที่สุดในโลกยุคใหม่ของเรา ทีนี้คำถามที่น่าคิดตามก็คือ แล้วเราจะสามารถกักเก็บพลังงานความร้อนที่มองไม่เห็น แต่กลับมีอยู่มหาศาลขนาดนี้ ไว้ที่ไหนได้บ้างล่ะครับ คำตอบนี่อาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่เทคโนโลยีหรือวัสดุล้ำยุคจากโลกอนาคตอะไรเลย แต่มันคือทรัพยากรพื้นๆที่เรามองข้ามกันมาตลอด นั่นก็คือ ดินที่อยู่ใต้เท้าเรานี่เองครับ เรื่องนี้มีผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งกล่าวไว้น่าสนใจมากเลยครับ ดรทาดัส โซดานุคุส จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคานัส ท่านบอกว่า เป้าหมายของเราก็คือการเปลี่ยนความร้อนที่ปกติมันจะสลายทิ้งไปในพื้นดินอย่างเปล่าประโยชน์ ให้กลายเป็นแหล่งพลังงานที่เอามาใช้งานได้จริง ๆ ซึ่งคำพูดนี้แหละครับ ก็นำเรามาสู่หัวข้อถัดมาคำตอบที่มันถูกฝังอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ นี่เอง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกตามง่าย ๆ ว่า พื้นดินเนี่ยมันก็เหมือนกับฟองน้ำขนาดยักษ์เลยครับ คือมันมีรูพรุนอยู่เต็มไปหมด ซึ่งไอคุณสมบัตินี้แหละ ที่ทำให้มันดูดซับแล้วก็อุ้มพลังงานความร้อนเอาไว้ได้เป็นอย่างดี แล้วในทางวิทยาศาสตร์ล่ะครับ ดินมันทำหน้าที่เป็นฟองน้ำกักเก็บความร้อนได้ยังไงกันแน่ เรามาเจาะลึกกันต่อเลยครับ หัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่าการเปลี่ยนสถานะครับ คืออย่างนี้นะครับ การที่เราจะทำให้น้ำธรรมดาธรรมดากลายเป็นไอน้ำได้เนี่ย มันต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยใช่ไหมครับ แล้วพลังงานทั้งหมดนั่นแหละ มันจะถูกอัดเข้าไปเก็บไว้ในโมเลกุลของไอน้ำหรือที่เรียกว่าความร้อนแฝง ซึ่งมันสามารถเก็บพลังงานได้มากกว่าการแค่ทำให้น้ำอุ่นขึ้นเฉยๆ หลายเท่าตัวเลยทีเดียว พอเราได้ไอน้ำที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานแล้ว มันก็จะทำหน้าที่เหมือนรถบรรทุกพลังงานความเร็วสูงเลยครับ ที่จะวิ่งไปตามช่องว่างเล็กๆ ในชั้นดิน แล้วก็กระจายความร้อนไปทั่วพื้นที่กักเก็บใต้ดินของเรา ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงสุดๆ โอเค พอจะเห็นภาพหลักการทำงานกันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าจะสร้างระบบนี้ขึ้นมาใช้งานจริง ๆ เนี่ย มันมีวิธีไหนบ้าง หลักๆ เลยนะครับ เทคโนโลยีนี้สามารถสร้างได้ 2 รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกคือระบบ Passive ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนฉนวน แล้วก็กักเก็บความร้อนไปตามธรรมชาติ กับอีกแบบคือระบบ Active ที่เราสามารถอัดพลังงานเข้าไปเก็บ หรือดึงออกมาใช้ได้ตามต้องการเลย มาดูแบบแรกกันก่อนนะครับ ที่เรียกว่าเซลล์พลังงานใต้ดิน อันนี้เป็นระบบ Passive ครับ เราจะสร้างขอบเขตของดินที่แยกเป็นสัดส่วนไว้ใต้ฐานรากอาคารเลย มันก็จะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นเบาะความร้อนธรรมชาติ คอยดูดซับความร้อนที่สูญเสียไปจากตัวตึกเอาไว้ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเชิงความร้อนให้อาคารไปในตัว ส่วนแบบที่ 2 จะเรียกว่าหลอดดูดพลังงานครับ อันนี้เป็นระบบ Active แล้ว คือเราจะติดตั้งอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนเข้าไปในเสาเข็มของฐานรากเลย ซึ่งทำให้เราสามารถควบคุมได้เต็มที่เลยครับว่า จะอัดความร้อนเข้าไปเก็บตอนไหน หรือจะดึงออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจเราเลย เอาละครับ พอเรารู้จักเทคโนโลยีนี้กันพอสมควรแล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วมันดียังไงทำไมเราถึงต้องให้ความสนใจกับเรื่องนี้ด้วย ประโยชน์ข้อแรกที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ก็คือมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานของอาคาร ลองคิดดูสิครับว่าการที่เรากักเก็บความร้อนที่เคยทิ้งไป เอาไว้ใต้ตึกของเราเอง มันก็เหมือนมีฮีเตอร์ธรรมชาติขนาดใหญ่เลยนะ ช่วยลดพลังงานที่ต้องใช้ในการทำความร้อนไปได้เยอะมาก ข้อที่ 2 ก็ตามมาติดๆเลยครับ พอเรานำความร้อนกลับมาใช้ใหม่ การพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อทำความร้อนมันก็น้อยลงไปเยอะ ผลก็คือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็ลดลง ซึ่งแน่นอนว่าส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมของเราโดยตรงเลย ข้อที่ 3 นี่ก็น่าสนใจมากครับ มันช่วยให้โครงข่ายไฟฟ้าโดยรวมมีเสถียรภาพมากขึ้นได้ด้วย คืออย่างพลังงานหมุนเวียน เช่น พลังงานแสงอาทิตย์หรือลมเนี่ย บางทีมันก็ผลิตไฟได้เยอะเกินความต้องการใช่ไหมครับ เราก็สามารถเอาพลังงานส่วนเกินตรงนั้นมาเปลี่ยนเป็นความร้อน แล้วเอาไปเก็บไว้ใต้ดินก่อน พอถึงเวลาที่ต้องการค่อยดึงกลับมาใช้ เป็นการบริหารจัดการพลังงานที่ฉลาดมากๆ และข้อสุดท้ายครับคือความยืดหยุ่นในการใช้งานของมัน เพราะว่าหลักการเดียวกันเป๊ะๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในทางกลับกันได้ด้วยนะครับ คือแทนที่จะเก็บความร้อน เราก็สามารถเก็บความเย็นในช่วงฤดูหนาว แล้วเอามาใช้เป็นระบบทำความเย็นที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ในฤดูร้อนได้ โอ้โห เรียกว่าเป็นได้ทั้งฮีเตอร์และแอร์ในตัวเลย มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วว่า แล้วก้าวต่อไปของเทคโนโลยีนี้คืออะไร เส้นทางข้างหน้าก็จะประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนสำคัญครับ 1. คือต้องพัฒนาแบบจำลองขนาดเล็กลงมา เพื่อทดสอบในสถานการณ์จริง 2. คือต้องปรับปรุงวิธีการควบคุมให้มันฉลาดขึ้น เพื่อรีดประสิทธิภาพออกมาให้ได้สูงสุด และ 3 อันนี้สำคัญมากครับ คือต้องส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือข้ามศาสตร์กัน ระหว่างวิศวกร กับผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน นวัตกรรมทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยนะครับ มันกำลังชวนให้เราลองเปลี่ยนมุมมองดูใหม่ ว่าพื้นดินที่เราเหยียบย่ำกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ฐานรากแข็งๆ ที่เอาไว้รองรับสิ่งปลูกสร้างของเราเท่านั้น แต่มันคือแหล่งพลังงานแห่งอนาคต ที่รอการปลดปล่อยศักยภาพของมันอยู่นั่นเองครับ